สวัสดีครับ ผม Aod Smart นะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการรีวิวเจ้าตัวกล้องติดปืนตัวนี้ไปนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวสโคปยิงไวของ ไฟวูฟนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการติดตั้งกับเจ้าตัวปืนให้ดูนะครับ ซึ่งปืนตัวนี้นะครับที่ผมจะทำการติดตั้งให้ดูนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับว่าเมื่อสโคปตัวนี้ติดตั้งแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราแกะสโคปออกมาก่อนนะครับ นี่ นี่ขาจับผมได้เอาไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นขา สามสิบ มิลนะครับ เป็นขาเตี้ย แต่ว่าเราจะไม่ใช้ขาจับตัวนี้กันนะครับ ผมจะใช้ขาจับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเปิดเจ้าตัวสโคปกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับสโคปเป็นสโคปยิงไวนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปตอนแกะกล่องรีวิวก็กลับไปดูในช่องผมได้นะครับ อันนี้หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ มีฝา pop-up หน้าหลังให้นะครับ โอเค เดี๋ยวลองติดตั้งกันเลยนะครับ ในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ คู่มือมีขาจับแล้วก็มีใบรับประกันของร้านนะครับ สเปคของมันนะครับ หนึ่งถึงสี่ หน้าเลนยี่สิบสี่ นะครับ คอท่อ สามสิบ นะครับ นี่เลย ไฟวูฟโอเค แล้วขาจับที่ใช้ก็จะเป็นขาจับตัวนี้นะครับ เปิดดูเลยข้างใน นี่ ทรงนี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับ ปืนที่ผมใช้ในการติดตั้งสโคปวันนี้ก็จะเป็นของ G&G นะครับ ถ้าใครเคยติดตามช่องผมอยู่ก็จะรู้นะครับ ว่าผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก่อนอื่นผมจะต้องทำการติดเจ้าตัวขาจับบนปืนก่อนนะครับ ซึ่งเราก็กะเอานะครับว่าจะเอาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมกะเอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้ประมาณนี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราได้ปรับได้ด้วยนะครับว่าให้เหมาะสมกับสายตาของเรานะครับ ผมอยู่ทางด้านนี้แล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นชัด โอเค เมื่อติดตั้งลงตัวแล้วเราก็ทำการหมุนล็อกนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตปรับระดับน้ำหน่อยครับ ให้ปืนมันตั้งตรง หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้เจ้าตัวไขควงตรงนี้นะครับ มันใช้เป็นหกแฉกนะครับ ใช้ห้าแฉกหรือหกแฉกไม่แน่ใจ ก็หัวมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลดออกมาก่อน สโคปตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งคอท่อ ยี่สิบห้า มิล แล้วก็ คอท่อ สามสิบ มิลนะครับ มันมีอะแดปเตอร์อยู่ข้างในนะครับ สามารถแปลงได้นะครับ เราก็ทำการถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ สามารถแปลงได้ว่าจะใส่ กับสโคป ขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตัวแปลงของมันอยู่ข้างใน อันนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้กับคอท่อ ยี่สิบห้า มิล ก็ต้องใช้ เจ้าตัวพลาสติกรองตัวนี้นะครับ แต่ว่าของผมมัน สามสิบ ก็ไม่ต้องใช้ถอดออกได้เลยนะครับ ถอดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โอเคนะครับ ถอดออก ก่อนเลย โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ สโคปของเรา ก็วางลงไปเลยนะครับ นี่ เอ่อจริงๆแล้วเราจะต้องปรับตามระยะสายตานะครับ เราก็มองเข้าไปในสโคป แล้วเราก็ปรับ ให้มันเท่ากับระยะสายตาของเรานะครับ แต่ถ้ามันเป็นพานท้ายยืดหดเราก็อาจจะปรับกับพานท้ายได้ด้วยนะครับ แล้วแต่นะครับกรณีใช้งาน อันนี้ผมก็จะกะเอาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการไม่ เสียเวลานะครับ เราก็แหวนนี้มาตั้งบนนะครับ นี่เช็ค อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการร้อยน็อตลงไป มันยึดน็อตทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เวลาร้อยน็อตเราไม่ต้องร้อยให้มันแน่นก่อนนะครับ เราแค่ใส่ไว้หลวมๆก่อนแล้วค่อยขัน ฝั่งละข้างนะครับ มันจะได้เท่าๆกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องเอ่อ ปรับกล้องให้มันตรงกับจุดโฟกัสด้วยนะครับ ให้มันจุด ตรงกับจุด center นะครับ เพราะนั้นเราจะไม่ขันให้มันแน่นก่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้กล้องสามารถขยับได้อย่างนี้นะครับ อย่าเพิ่งขันให้แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา pop-up ออกก่อนแล้วกันนะครับ เอ่ย จึ๊บ นี่ ก็พยายามเล็งให้ได้ตามระดับสายตาให้มันตรงกับจุด center นะครับ พอได้แล้วเราก็ล็อกลงไปให้แน่นนะครับ เอ่อ ค่อยๆขัน แต่ละด้านนะครับ อย่าเพิ่งขันแบบให้แน่นจุดใดจุดหนึ่งนะครับ มันจะได้เท่าๆกัน ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อผมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ฝา pop-up เข้าไป หรือถ้าไม่ใส่ก็ดู โอเคอยู่นะครับ ถ้าใส่ก็ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เปิด นี่ก็เสร็จแล้วนะครับคร่าวๆ กับการติดตั้ง สโคปยิงไวนะครับของ ไฟวูฟนะครับกับเจ้าปืน เอ อาร์ ตัวนี้นะครับตัวนี้แต่งเป็น สไตล์ MK8 นะครับ MK8 แต่ว่าใช้ body เป็น body ของ G&G นะครับเป็น body เหลี่ยมนะครับ หน้าตามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับนี่ ผมถอด pop-up ดีกว่าผมว่าถอด pop-up จะเท่กว่า ฝากระดกหรือ pop-up นะครับผมเรียก นี่ก็ประมาณนี้ ปรับพันท้าย ประมาณนี้นะครับนี่ พันท้ายเราก็ปรับตามระยะสโคปได้นะครับ นี่ ให้เห็นสโคปไว้เต็มนะครับนี่ โอเคครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับการติดตั้งสโคปยิงไวตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับถ้ายังไม่ได้ติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เป็นการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับมันจะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆทราบ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะมารีวิวอะไรหรือผมจะแต่งปืนอะไรตัวนี้ต่อนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ